สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ในไลฟ์ของ 300 Garagelife Showroom ครับ วันนี้รถเข้าใหม่โคตรเดือด เรามีตั้งแนวรถหลักแบบหลักหมื่น จนถึงหลักหลายสิบล้านครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ ก่อนที่เข้ามาเปิดรับซื้อรถยนต์มือสองครับ รถใหม่ รถพรีเมียม รถมือสอง รถสปอร์ต รถตู้ รับซื้อหมดเอาผ่านไฟเรารับซื้อไม่อั้นนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของรถสปอร์ตเนี่ยเรารับซื้อไม่อั้น รถเบนซ์ BM ปีใหม่ๆ 2019 2020 2000เลย ซื้อหมด รถตลาดรับซื้อหมดครับ ส่งมาเลยครับ ปอร์เช่ คาเยนอะไรพวกนี้รับหมดนะครับ992 อะไรเงี้ยรับหมดนะครับ ใครที่อยากจะขายรถติดต่อเรามานะครับ และเปิดรับสมัครเซลล์ทีมเซลล์ออนไลน์ครับ สมัครมาได้ง่ายๆครับ แค่นำรถของเราไปขาย แล้วก็มีลูกค้าส่งมาให้เรา เราปิดจบปุ๊บ เราโยนคอมมิชชั่นให้คุณทันทีนะครับ รวมไปถึงนะฮะ เปิดรับสมัครเซลล์ประจำโชว์รูมเพิ่มอีก 4 อัตรานะครับ แล้วก็ QC ตรวจสอบรถยนต์นะครับอีก 1 อัตรานะครับ ใครที่อยากจะมาร่วมงานกับ300 Garage ติดต่อมาได้เลยนะครับ ฐานเงินเดือนมีอะไรให้ครบหมดนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกัน วันนี้เราจะไปแบบเร็วๆนะฮะ ต้องบอกเลยว่าผมยังมีปัญหาเรื่องหลอดลมอักเสบอยู่ อาจจะไลฟ์แบบ หนักๆไม่ได้ช่วงนี้นะครับ แต่พยายามจะไลฟ์ตอนนี้เราไปไลฟ์อยู่ในช่องทางของตอตอด้วย ทุกคืนตอนเวลา3 ทุ่ม นะฮะที่ตอตอด้วย เป็นระยะเวลาประมาณสัก 50 นาที 40 นาที ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยผมจะไลฟ์แทบทุกวันนะครับ ก็อาจจะเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ที่ช่องแชมป์300 กับ 300 Garagelife นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเราเริ่มคันแรกเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาครับ คันนี้ครับ Lamborghini Aventador SVJ Roadster ครับ ราคาออกห้าง 50 กว่าล้านเกือบ60 ล้านครับ วันนี้สนนราคาไปครับ 38 ล้าน9แสนบาทครับ ย้ำนะฮะ 38 ล้าน9แสนบาทครับ คันนี้พิเศษอย่างไรผลิตเพียง 800 คันในโลกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวารวมกัน รวมทั้งหลังคาเปิดประทุนและไม่เปิดประทุนครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่โคตรของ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 โคตรโคตร rare ในประเทศไทยครับนะฮะ โคตรตึงเลยนะครับกับ Aventador SVJ นะครับ ภายในคาร์บอนนะครับ lightweight นะฮะ0ถึง100 นับ 1 2 3 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฮะ แรงม้าอยู่ที่ 770 แรงม้าขับเคลื่อน4ล้อครับ เบาะ bucket seat ครับ ออปชั่นโคตรแน่น โคตรเต็ม โคตรซิ่ง โคตรแซดครับ ล้อนะฮะ ล้อเป็นล้อ center cap เบรกคาร์บอนเซรามิก 10 pot ตอนนี้ pot เดียวโดนจับเท่าไหร่นะ
50,000
50,000 ตอนนี้มี 10 pot นะฮะ อันนั้น pot บุหรี่อันนั้น pot บุหรี่ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ คันนี้เป็นสีทองอาบูดาบี ชื่อหาอะไรไม่รู้ แต่กูว่าเป็นสีทองอาบูดาบีบทท่านชีกอะ่ะ เหมือน เนี่ยดูดิ เหมือนนี่ป่ะ พวก เจ้าของโรงกลั่นน้ำมันป่ะ เหมือนนะ นะฮะ คันนี้ออปชั่นโคตรเต็ม เลขไมล์1,500 ไมล์เบ็ดเสร็จไม่เกิน 3,000 กิโลอ่ะ คือแม่งเหมือนใหม่ เหมือนใหม่จัด คันนี้สวยจัดครับ คันนี้นะฮะ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าใครที่กำลังจะครอบครองนะครับ ทั่วโลกตอนนี้ discontinue ไปเรียบร้อยแล้วไม่มีการผลิตแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนจาก Aventador เป็นตัว Revuelto นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่านี่เป็นตัวก่อนสุดท้ายแต่เป็นตัว lightweight ตัวสุดท้ายเครื่อง NA V12 นะครับ ก่อนที่จะเป็นไฟฟ้าแล้ว คันนี้นะครับเป็น SVJ ไล่เบา ก่อนที่จะเป็นตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Ultimae กดปลดล็อกให้หน่อย Ultimae นะครับ แต่ Lightweight นี่เป็นตัวสุดท้ายนี่เป็นไงประตูปีกนก signature ของเขาครับของ V12 ของ Lamborghini นะครับ จะเป็นเครื่อง V12 จะประตูปีกนกทุกรุ่นนะครับ เปิดตัวมาจาก Murcielago มาเป็น Aventador Aventador เปิดตัวปี 2011 ครับคันนี้ปี 2010 2021 คันนี้ปี 2021 นะฮะฝาเครื่องจะเป็นสีทอง เห็นไหมฝาเครื่องจะเป็นสีทองครับ V12 สีทองเพื่อบ่งบอกความเป็น Limited Edition นะฮะ รถสวย body สวยใสกิ๊ก สวยใสไร้ตำหนิไร้มลทินสวย สุดๆสวยชิบหายสวยโคตรๆนะฮะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับ สวยจัดนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะมีการทำรีวิวนะเอาไปขับนี่ดีกว่า one day trip ดีกว่า นะฮะแต่ตอนนี้ขอสปอนเซอร์น้ำมันก่อนน้ำมันหมดไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะฮะ คันนี้สนนราคาสุดท้ายและการผลสรุปให้สำหรับท่านใดที่ใครที่อยากได้รถ Lamborghini Aventador SVJ Super Veloce Jota นะฮะ มีเพียง 800 คันในโลกคันนี้ราคาออกใหม่ 55 ล้านบาทมือ 2 วันนี้ 38,990,000 บาทครับสามารถครอบครองได้กับเลขไมล์เพียง 1,500 ไมล์เท่านั้นเมื่อรถใหม่ป้ายแดงนะครับสีทองคันเดียวในประเทศไทยนะฮะอย่าว่าแต่สีทองคันเดียวในประเทศไทยเลย SVJ ธรรมดาที่เป็น Roadster ยังหายากเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับจับจ้องได้เลยครับจัดไฟแนนซ์ได้35 ล้านผ่อนหน้าเดือนละ 800,000 มั้ง ถ้าจัด35 ล้านผ่อนตั้งเดือน 800,000 มั้งกูว่านะ ประกันปีหน้า 6-7 แสน 800,000 ล้านหนึ่งอะกูว่าประกัน พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมฮะว่าประกันเท่าไหร่ใครรู้บ้างวะ ว่าประกัน 800,000 อะ800,000 อะ
ตอนถามว่าแลมโบอะไรนะคะ
ฮะ
แลมโบอะไรนะคะ
มาพูดใกล้ๆได้ไหม
แลมโบอะไรนะคะ
ไม่ใช่พูดคนคำถามให้มาพูดใกล้ๆคุณได้ไหมพูดข้างๆหูได้ไหม นะฮะ
เป็นเนื้อท้านี้ไม่ได้เลย
ใช่ อ่ะคันนี้จบแล้วครับสำหรับคันแรก Lamborghini Aventador SVJ ใครอยากได้รับแลกรถยนต์ทุกรุ่นนะครับรับแลกนาฬิกาด้วยรับเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีด้วยถ้าใครอยากจะได้นะ ฮะรถคันนี้รถฝากขายไม่ใช่รถกูเองไม่ต้องสงสัย ว่า อะไรแต่ยืมมายังไม่ได้ไปจำนำนะแต่ยืมมายังไม่ได้ไปจำนำนะฮะ
มีคนถามว่าแลกเวฟไหมครับ
แลกได้มึงก็เอาเว็บแล้วก็เติมส่วนต่างไง นะฮะอันนี้ไม่ได้ชื่อผม แล้วก็ไม่ใช่รถผม นะฮะ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่ารถกูเองนะครับก็ใครอยากได้ก็มาซื้อครับผมจะได้เป็นบุญชีวิตว่าเราเคยขายรถที่ราคาแพงขนาดนี้มาแล้ว นะครับช่วยมาซื้อหน่อยนะครับเพื่อนๆครับก็ ใครอยากจะฝากขายรถก็ติดต่อมาได้นะผมรับฝากขายด้วยนะฮะนะครับอ่ะไปหลังจากที่เราถ่ายคันสีทองที่มูลค่า 38,900,000 บาทครับอีกคันหนึ่งครับคันนี้3899อีกคันหนึ่ง3999
อุ้ยแพงกว่าอีกเหรอ
3 39,999 บาท นะฮะ เนี่ย เหมือนแบบหนังชีวิตป่ะกลับมาสู่โลกความเป็นจริง
เมื่อกี้แค่ซ้อมเหรอ
<coughs> เมื่อกี้ยังเป็นเหมือนอะไรนะเซบาสเตียน อยู่เลยตอนนี้กลับมาเป็นแชมป์300แล้ว
ราคาโดดแท้
นะฮะคันนี้ครับ39ล้านไม่ใช่ 39,999 บาท AE 100นะฮะเครื่อง 1,300 นะครับเครื่อง 1,300 คาบิลภายในสวยรถนี่ประตูปิดดังกึบ อะไรนะปิดดังกึบเกียร์ธรรมดาเข้าดังกึบแอร์เย็นเพลงไม่เพราะเพราะวิทยุใช้ไม่ได้ภายในสวยสตาร์ทเครื่องติดทีชึ่งเลยสตาร์ทติดนะครับไม่ใช่สูบติดสตาร์ทติด 39,900 ขับได้จริงๆเราทำรีวิวขับเรียบร้อยแล้ว 39,900 อยากได้ราคาไหนโทรคุยครับอยากได้ราคาไหนโทรคุยสำหรับคันนี้ครับ เมื่อกี้ที่มันจะเอาเวฟมาแลกเนี่ย ไม่รู้เวฟแพงกว่าเปล่า
เราคุ้มเราคุ้ม
เวฟแพงกว่าเปล่าไม่รู้นะฮะ รถ body สวยไม่มีชนไม่มีอะไรนะฮะก็ 39,900 แล้วกันวันนี้รถเข้าเยอะมาก นะครับรถเข้าเยอะมากอ่ะเราพาไปดูด้านนอกก่อนแล้วกัน E39 ขายไปแล้ว530ขายไปแล้ววันนี้เก็บสีให้ลูกค้านะฮะ CLK 240 คันนี้เก็บหมดแล้ว599ไม่รู้เจ้าของขายเปล่ารถรุ่นพี่กู 599,000 บาท สเปคญี่ปุ่นด้วยสวยๆจัดทรงลงล้อให้หมดแล้วช่วงลงช่วงล่างทำใหม่หมดแล้วโครงเครื่องทำใหม่หมดสีทำใหม่หมดแล้วภายในทำหมดแล้วทำไป 200,000 กว่าบาทอะ restore หมดแล้ว599เอาก็เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่ใช่รถกู CRV ลูกค้าจองแล้วบิดแล้ว บิดแล้ว ไม่เป็นไรครับ ขายใหม่ขายเท่าไหร่วะ 99,000 99,000 นะเก็บให้หมดเก็บสงเก็บสีอะไรให้หมดนะฮะ ไปนี่เราพามาดูคันนี้ดีกว่า ชิบหายชายที่นี่ กับ300 กะลาดครับเดี๋ยวไปเอาหน้าลงเพิ่มอย่างนี้ขับไม่ได้ไม่ชอบสูงไป นะฮะ W124 รถนะครับเขาบอกว่ามือเดียวแต่ผมดูแล้วเนี่ย2มือนะโอนกันในชื่อญาตินะครับคันนี้สีน้ำเงินเดิมจากโรงงานไมล์ 180,000 รถสภาพสวยเลยคันนี้ผมทำอะไรไปบ้างทำสีแล้วเก็บเครื่องเก็บช่วงล่างแล้วแม็กใหม่ยางใหม่ตัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยหมดแล้วภายในใหม่หมดทั้งคันนะครับติดวิทยุใหม่ติดฟิล์มสมาร์ทเทคใหม่หมดทุกอย่างนะครับไมล์ 180,000 รถขับดีนะครับรถสวยมีทรงราคาคุ้มข้างจนคนคุ้มค่าราคาคุ้มข้างจนคนคุ้มข้างอะไรวะ
ราคาคุ้มค่า
ราคาคุ้มค่าจนคนคุ้มข้าง โคตรหล่อ นะฮะโคตรหล่อ 299,000 บาทอยากได้ราคาไหนโทรคุยครับ นะฮะหมดใจอยากทำคันใหม่ อยากทำคันใหม่แล้ว นะฮะอยากทำคันใหม่แล้วอยากแต่งคันใหม่แล้วนะฮะใครเอาไปขับแล้วก็ไปกินกาแฟกับผมหน่อยแล้วกันคันนี้โอนเข้ากรุงเทพเรียบร้อยหมดแล้วรถชื่อผมเองเลยนะฮะกระจังหน้าเบิกใหม่ไฟเบิกใหม่ทุกอย่างใหม่หมด ทำใหม่หมดแล้วอ่ะสีช่วงล่างบ่งเบาะมึงซื้อรถแล้วทำเองมึงจะรู้100,000ไม่พอล้อแม็กใหม่ยางใหม่สปริงใหม่โช้คใหม่ทำหมดแล้วช่วงล่างทำใหม่แน่นตึ๊บ ทำที่โฟ factory ไปทั้งคันนะครับเครื่องเสียงครบแอร์เย็นเพลงเพราะครบหมดวิทยุอะไรติดตั้งบลูทูธครบหมดขับสวยเลยเฟี้ยวเลยนะฮะ SL ครับ SL R1 R230 ครับรถประมูลกงศูนย์ราคาที่ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะฮะผมตั้ง 1,390,000 บาทวันนี้ราคานี้เอาไปแบบนี้ 1,290,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้1 ล้านบาท 1,290,000 บาท SL R230 ครับ 1,290,000 บาทนะฮะตอนนี้หลังคามีปัญหาอยู่เขาแจ้งว่าแบตเตอรี่หลังหมดนะครับจอดนานเราเปลี่ยนแบตซ่อมหลังคาประกันหลังคาให้ปีนึงด้วย1.29 ล้านเปลี่ยนแบตให้หน้าหลัง1ลูกอย่างละลูกเลย service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้อีก 1,290,000 บาท 1,290,000 บาทเอาไปเลย R230 โคตรถูก โคตรถูกครับ นะฮะ รถสวยมีทรงนะครับราคาถูกเอาไปใส่ล้อจัดทรงลงล้อนั้นหล่อเลย 1,290,000 บาท i8 799 RE ไม่ยากทั้งคัน คันนี้แต่งเต็ม part แท้ทั้งคันรถแท้สีเหลืองแท้ 799,000 บาทราคาโทรคุยได้คันนี้รถลูกค้าซื้อผมไปแล้วมาฝากขายไม่ได้ขับเลยเป็นเจ้าของศูนย์มาสด้าที่เลย นะฮะเอาไปจอดโชว์ได้เลยวันนี้เขาไม่ได้ทำศูนย์มาสด้าแล้วเขาก็เลยนำรถคันนี้มาขายให้ในราคา 799,000 บาทแต่งเองเกิน BME 34ต้องเล่าให้ฟังว่าในเมืองไทยอ่ะมีน้อยมากมีแต่รถดัดแปลงคันนี้เป็นรถทะเบียนแท้แบบ32รถออกศูนย์ ยนตกิจรถศูนย์เลย 520 E 34 Touring นะครับ ราคาตั้งกัน 8-9 แสน ผมตั้งอยู่ 659 แต่ในไลฟ์นี้ครับเอาไปครับเอาไปแบบราคาพิเศษนะไม่เคยมีรถรุ่นนี้ถูกแบบนี้มาแล้วนะฮะเอาไปราคาแบบจับต้องได้ไวๆรถแท้คุยที่รถแท้นะพ่อค้าตีกันให้ 500,000 บวกๆผมขายราคาแบ่งกันดีกว่า แบ่งกันนะฮะขอแพงกว่าพ่อค้าหน่อยผมขาย 555,555 บาทผมลงหน้าเว็บอยู่659นะ 555,555 บาทครับเอาไปเลยครับ E34 แวนคันนี้สวยๆเดิมๆยกให้ไปเลยครับรถทะเบียนเล่มพร้อมครบหมดรถไม่มีการจดดัดแปลงสภาพอะไรรถเป็นแวนแท้ๆจากโรงงานครับสวยกิฟขับดีรถแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยเอาไปสะสมได้เลยคันนี้นะฮะ Jazz GE 369นะฮะ Japan นะครับเบนซ์คันนี้ครับชิปหายฉายที่นี่จัดส่งลงล้อแล้ว E 300เข้ามานะฮะผมขาย 599,999 บาทแต่วันนี้ผมบอกแบบนี้ครับว่า ใครอยากได้คันนี้ผมส่งมอบให้ในราคา 55,555 บาท คุณได้อะไรบ้างล้อแม็กใหม่ยางใหม่ จัดทรงให้ใหม่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ขัดสีเคลือบแก้ว ครบหมดนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 400,000 ถึง 450,000 อยู่ที่เครดิตของลูกค้า ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างเลย service ให้จัดเต็มก่อนออกรถนะครับ อะไรไม่ดีทำให้นะครับ ก็คือเช็ค consult มาเดี๋ยวจัดการทำให้นะครับ 555,515 บาท สวยกิฟ E 300เบนซินล้วนไม่มีBlueTEC ไฮบริดนะครับ E 300เบนซินล้วนรถออกห้าง 5 ล้านกว่า วันนี้เอาไป 555,555 บาท มีคลิปตอนทำครบหมดนะครับ มีคลิปตอนทำครบหมดนะครับ ต้องบอกว่าให้พร้อมเลขทะเบียน 5543 ด้วย สวยจัดคันนี้ เจ็บไรเฮียตอนเนี้ยนะฮะ เอามาต่อครับอ่ะโนอา1,890,000 บาท สเต็ปวากอน1,890,000 บาท เอาผาดครับ เอาผาด3,500เอาผาด3,500คันนี้ เอาไปเลยครับ เงินสดนะ ราคาผมขายอยู่ 249 ลดเหลือ2,900,000 วันนี้ตัดใจแล้วรถไม่ได้ใช้รถชื่อผมเอง เอาไป1,999,000 บาท ไม่ลดแล้วราคานี้นะฮะ อันนี้ครับจาก1,590,000 บาท เอาไป1,490,000ครับ มาเจตตี้นะครับนะฮะเดี๋ยวพาไปดูรถนี่หน่อยดีกว่าเซริก้ารถเก็บนะฮะเซริก้า399ไม่รวมเลขทะเบียน300 399ไม่รวมเลขทะเบียน300 S15 ล้าน99นะครับล้าน99 249พานาเมล่า389คาเยนอันนี้259นะครับคันที่แมน899 899 พีรูดครับพีรูด499นะครับ499 BB1 เราพาไปดูข้างในข้างในก็ตึงวันนี้รถข้างในโคตรตึงนะครับเอาผาดเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีโปรโมชั่นเอาผาดใหม่สำหรับใครที่อยากจะได้นะเราจะขายราคาแบบพิเศษแล้วใครที่อยากได้เราจะถล่มราคาแบบโหดๆให้ใครที่อยากได้เอาผาดติดต่อมานะเอางี้ใครอยากได้รถเอาผาดเวลไฟราคาโหดๆคัน by คันต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะฮะรถเอาผาดเนี่ยทะลักเข้ามาเยอะมากเราจะทำราคาแบบถ้าเราหาราคาได้ดีเราจะทำราคาต่ำถูกเลยเพราะว่าตอนนี้มีญี่ปุ่นบางทีส่งมาสต็อกปุ๊บแล้วยอมขาดทุนเรายอมทำราคาดีๆให้กับผู้บริโภคครับเนี่ยอย่างคาวคันนี้3,400,000ก็เอาไปเลยลดไป 300,000 เหลือ3,190,000 บาทคันนี้ครับจาก6,290,000 บาทเอาไปเลยเหลือ5,890,000 บาทเราพามาดูพีรูดครับพีรูด BB8 หายากมากหายากมากครับหายากมากในตลาดครับราคาขายกัน 900,000 กว่าไม่มีรถคันนี้รถแท้ทะเบียนแท้เดิมทั้งคัน restore มาหมดแล้วรถเดิมทุกอย่างเลยครับปัจจุบันราคา 900,000 กว่าวันนี้คันนี้ผมขายให้ราคาแบ่งปันนะจากผมตั้ง899ผมลดให้ทันทีเลยนะเหลือ 799,999 บาทเอาไปสะสมเลยฮะ 799,999 บาทเอาไปสะสมครับเพื่อนๆครับรถสวยมีทรงครับคันนี้ถ้าคุณกำลังจะหารถคันหนึ่งที่แบบขับไปแล้ว Honda ต้องสะเทือนขับไปแล้วคนต้องรู้โอ้โหแม่งสุดยอด rare item ขับเข้า Honda Fest แม่งไม่มีใครซ้ำขับเข้างานรถซิ่งขึ้นตึกโอ้โหแม่งมีไม่กี่คันต้องคันนี้ รถแท้สวยกิฟซันรูฟออโต้ Type S 799,000 บาทแบ่งปันครับ แบ่งปันนะฮะแบ่งปันนะครับ นะฮะอ่ะ มินิรถเมีย นะครับ5 ล้านแล้วกัน ฟังแล้วมันขายไม่ได้หรอก นะครับนี่คันนี้1,390,000อยากได้เท่าไหร่คุยกันรถผมเองผมอยากระบายรถ90ออกนะครับเพราะว่าจะรวบทำโชว์รูมใหม่ด้วยนะฮะทำอะไรด้วยนะฮะ จะใช้เงินนะครับอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ครับ
เอาผ่านไมค์สองรถมันมีหลายคันคันไหนไม่รู้ inbox มาแล้วกัน inbox มานะฮะ NSX 18,990,000 บาทครับ GR Yaris 2,990,000 บาท MRS 1,390,000 บาท Final Edition ครับอยากได้ราคาไหนโทรคุยนี่รถชื่อผมเองเลย นะครับแล้วก็ MRS 959 959 SLK 799 นะครับ Z3 2,190,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอไลฟ์ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คืนนี้ตอน3 ทุ่มผมจะไลฟ์นะครับฝากช่องทางในตอด้วยนะครับแชมป์300 300 Garage แล้วก็ TikTok ด้วยไม่ใช่นะYouTube ด้วย นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ